ไปดูสถานการณ์โควิดนะคะ สถานการณ์โควิดวันนี้เนี่ยหลังจากที่ได้มีเชื้อเข้ามาใหม่เนี่ยหลายคนก็วิตกกังวลประเทศเนี่ยก็จะเริ่มหลายๆประเทศนะพี่หนอมถ้าได้ยินข่าวกันก่อนหน้านี้ว่าเขาจะระงับคนนะคะไม่ให้เข้าแล้วก็มีการตรวจที่เข้มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ครับ เอาตัวเลขวันนี้ก่อนเลยนะครับ
ตัวเลขวันนี้นะคะ1 ธันวาคม 2564 นะคะติดเชื้อเพิ่มวันนี้ 4,886 รายนะคะผู้ติดเชื้อรายใหม่ 4,721 รายค่ะอยู่ในเรือนจำที่ต้องขัง 165 รายหายป่วยวันนี้ 6,326 รายนะคะ หายป่วยสะสมอยู่ที่ 1,998,328 รายค่ะป่วยสะสมตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 อยู่ที่ 2,091,895 รายกำลังรักษาตัวอยู่ที่สถานที่ต่างๆอยู่ที่ 74,190 รายเสียชีวิตเพิ่ม 43 ด้วยกันนะคะ
วันนี้ก็จะถ้าดูตัวเลขนี้ก็น่าจะมากกว่าเมื่อวานนิดหนึ่งนะ
นิดหน่อย
เพราะว่าตัวเลขของเมื่อวานนี้ของเราเนี่ย
ค่ะ
4,306 ราย วันนี้เป็น 4,800 เท่าไหร่เมื่อกี้
4,800
4,886 นะครับ
ค่ะ
ถ้าดูของทั้งโลกนะขณะนี้เนี่ย262 ล้านคนนะครับเสียชีวิตไปแล้ว 5,224,330
ค่ะ
ประเทศไทยเราอยู่อันดับ 24 ของโลกนะครับที่มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงตอนนี้เนี่ยโทษทีฮะ 24 ของโลกของผู้ติดเชื้อ
ค่ะ
2,115,872 ราย
72 รายค่ะ
นะครับแล้วก็ดูจากแผนที่ภาพตรงนี้นะครับเมื่อวานนี้สหรัฐอเมริกาติดเชื้อใหม่ 66,558 เสียชีวิต 401 ราย
ค่ะ
อังกฤษ 42,000 นะครับรัสเซีย 33,000 เสียชีวิต 1,209 ราย
ค่ะ
ตุรกี 24,000 นะครับเยอรมนี
เยอรมัน
42,000 เสียชีวิต 241 แล้วก็
ใช่ค่ะ
ประเทศสเปนนะครับติดเชื้อใหม่ 7,600 เสียชีวิต 17 อิตาลี 7,900 เสียชีวิต 65
โปแลนด์ 13,115 รายนะคะผู้ติดเชื้อใหม่นะคะเสียชีวิต
ครับ
18 ด้วยกัน แล้วก็
มาดูทางเอเชียของเรานะเอเชียอินโดนีเซียก็น้อยลงมากครับ176ฟิลิปปินส์665มาเลเซีย 4,087 ญี่ปุ่น 73 แต่ว่าญี่ปุ่นเมื่อวานนี้มีเชื้อจากโอไมครอนมาใช่ไหม1 รายจากนามิเบีย
ค่ะ
แล้วก็เวียดนาม 13,770 เมียนมา
ค่ะ
370 เกาหลีใต้ 3,304 สิงคโปร์ 1,103 กัมพูชา 25 จีน 41 ลาว 929 ครับ
ค่ะ
ในที่ติดเชื้อและของไทยเราของเราเมื่อวานนี้ครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ของเรา 4,306 รายเสียชีวิต
306
37 วันนี้ก็เสียชีวิตเพิ่มกว่าเมื่อวานนะ
ค่ะติดเชื้อในประเทศ 175 ราย ติดเชื้อจากต่างประเทศ 8 รายนะคะ ผู้ป่วยยืนยันสะสมอัปเดตไปเมื่อสักครู่นี้เมื่อวานนี้ 2,080,000 กว่าราย ป่วยยืนยันสะสมตั้งแต่ปี 63 เนี่ย 2,115,000 กว่ารายด้วยกันนะคะ หายป่วยสะสมอยู่ที่ 1,900,000 กว่าราย หายป่วยสะสมตั้งแต่ปี 63 นะคะ 2,019,000 กว่ารายนะคะ เสียชีวิตอย่างที่บอกเมื่อวานนี้ก็ 37 คนด้วยกันนะคะ
ครับไปดูผู้ที่เสียชีวิตเมื่อวานนี้นะครับ60 ปีขึ้นไปเนี่ย29 รายคิดเป็น 78% แล้วก็มีโรคประจำตัว
ค่ะ
5 ราย 14% รวมเป็น 92 เป็นผู้ชาย
ค่ะ
15 นะครับหญิง 22 เป็นคนไทย 36 เมียนมา 1 อายุเฉลี่ยที่เสียชีวิตเมื่อวานนี้
อืม
46-95 ปีรักษาตัวนานสุด 56 วันแล้วเสียชีวิต
อืม
เร็วสุด 2 สัปดาห์ 14 วัน
ค่ะ
แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ติดเชื้อแล้วเสียชีวิตนะครับก็คืออาศัยอยู่ในพื้นที่ระบาดเนี่ย20 รายมีอาชีพที่เสี่ยงไม่มีติดเชื้อจากคนใกล้ชิด 17 รายและจากคนรู้จัก
17
16 รายแล้วก็ติดเชื้อในครอบครัวแล้วเสียชีวิต 1 ราย อยู่ในกรุงเทพ
ค่ะ
6 รายอุดรกับชัยภูมิ 5 รายตากอุตรดิตถ์นครสวรรค์ 5 ราย
สงขลา
สงขลานครศรีธรรมราชชุมพรปัตตานีสตูลตรังยะลาระนอง 16 ราย
จันทบุรีชลบุรีนครนายกสระบุรีสิงห์บุรี 5 รายด้วยกันนะคะ
ครับ
ถ้าแบ่งเป็นรายภาคนะคะไปดูภาคกลางกันก่อนเลยนะคะกรุงเทพมหานคร740 รายนะคะ แล้วก็พื้นที่สมุทรปราการ119 รายค่ะพื้นที่ที่รองลงมานะคะพิษณุโลก62 รายสระบุรี61 รายลพบุรีเยอะขึ้นมาอีก78 รายนะคะ
เอาที่ตัวเลขเยอะๆนะส่วนตัวเลขน้อยๆก็สุโขทัยนี่1รายอ่างทอง1รายอุทัยธานี2รายชัยนาท4กำแพงเพชร 6สิงห์บุรีนี่7นี่ตัวเลขที่ดีๆนะครับ
ใช่ค่ะ หลักหน่วย ค่ะ
หนักๆก็อย่างที่บอกนะครับ
ค่ะไปดูตะวันออกกันบ้างนะคะภาคตะวันออกนี่ชลบุรีดูจะเยอะสุดนะคะก็170 รายด้วยกันนะคะสำหรับผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็ระยอง76 รายค่ะจันทบุรี 48 รายฉะเชิงเทรา35 รายปราจีน 44 นะคะสระแก้ว 12 ตราด 20 นะคะ
ครับภาคเหนือที่เชียงใหม่เยอะสุดนะครับ167รายตามมาด้วยที่ ลำพูน68รายนะครับแล้วก็เชียงราย28นอกนั้นก็ต่ำ20นะครับ
ค่ะ พะเยา 20 เนาะ
น้อยสุดก็แพร่5รายลำปาง10นะฮะแล้วก็อุตรดิตถ์11ราย
ค่ะ ไปอีสานกันบ้างอีสานนะคะพื้นที่ที่
อีสานนี่ดีขึ้นมากนะครับที่เคยหนักๆนะขอนแก่นโคราชอุบลเนี่ยตอนนี้เนี่ยเหลือตัวเลขลดลงนะขอนแก่นเหลือ
ค่ะ 59 ราย
59นะครับอุบลนี่34โคราชก็
ใช่ค่ะ
52นะครับแล้วก็ศรีสะเกษกับร้อยเอ็ดนี่23เท่ากันหนองบัวลำพู12 นะฮะ
อืม
บึงกาฬ15มุกดาหาร26นะครับส่วนน้อยๆก็มีที่ยโสธรน้อยสุดนะครับสกลนครเนี่ยเป็นศูนย์นะ
เป็นศูนย์ค่ะ
สกลนครเป็นศูนย์อำนาจเจริญวันก่อนเป็นศูนย์นี่มาเพิ่มเป็น 3นะครับ
อืม
แล้วก็กาฬสินธุ์4ชัยภูมิ4นครพนม3 มหาสารคาม6ราย
ค่ะ อ่ะพื้นที่ภาคใต้กันบ้าง
ภาคใต้กระบี่93ชุมพร88ตรัง98นครศรีธรรมราช307ราย
ค่ะ
นราธิวาส58ปัตตานี96พังงา31พัทลุง84ภูเก็ต92ยะลา61 สงขลา247สตูล27สุราษฎร์247นี่เท่ากันเลยนะสงขลากับสุราษฎร์เนี่ย247 ระนอง
อืม ใช่ค่ะ
12นะครับมากสุดก็อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะ 307นะครับส่วนภาคตะวันตกก็กาญจนบุรี42ตาก49ประจวบ60เพชรบุรี16ราชบุรี46ราย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยนะผมติดใจอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ค่ะ
สมุทรสาครเนี่ยเมื่อวานสมุทรสาครเนี่ยเป็น0นะ วันนี้มาเป็น24
อืม
เมื่อวานนี้0นะตั้งแต่เขาติดเชื้อมาไม่เคยศูนย์เลยนะ
อืม อ่าค่ะ
ติดเชื้อหนักสุดมากสุดเนี่ยวิกฤตสุดเนี่ยสมุทรสาครนะเป็นต้นตอเลยนะเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
สมุทรสาครเนี่ยกลายเป็นที่ว่าไม่มีใครอยากไปไม่อยากมาเลยนะ
สมุทรสาครสมุทรสงคราม
เมื่อวานนี้ศูนย์นะสมุทรสาครวันนี้เพิ่มมาเป็น24นะครับในวันถัดมา
อืม ค่ะ
10 อันดับที่ติดเชื้อครับฝนครับ
10 อันดับติดเชื้อนะคะสูงสุดยังคงเป็นกรุงเทพมหานครอยู่ที่740รายนะคะนครศรีธรรมราช307รายสงขลา247รายนะคะสุราษฎร์ธานี247รายชลบุรี170รายเชียงใหม่167รายสมุทรปราการ119รายตรัง98นะคะปัตตานี96กระบี่93นะคะ ยอดรวมสะสมอยู่ด้านข้างนะคะคุณผู้ชม
ครับ